ปรากฏว่า feedback เนี่ยมันดีมาก แล้วเราก็รู้สึกฟินจริงๆกับการที่เราเอาเนื้อหาที่ในหัวเราเนี่ยมาเขียนเป็นบทความ เราก็มีคนติดตามคนชอบคนขอบคุณ ก็เลยเริ่มเขียนจากนั้นเป็นต้นมา แล้วก็พัฒนาจากเว็บบล็อกไปสู่เว็บไซต์ แล้วก็มีแฟนเพจอะไรต่างๆเป็นต้นครับ ครับผมชื่อพรพรหม กฤดากรนะครับชื่อเล่นชื่อพอลครับก็ผมเริ่มต้นนะจากการเป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ CEO Blog นะครับผมแล้วปัจจุบันนี้ก็คือเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง แล้วก็เป็นนักเขียนใน Leader Wings ด้วยครับผม ก็ขอย้อนกลับไปนะครับผมคือผมเนี่ยเริ่มต้นเขียน เนื้อหาเนี่ยเขียนบทความบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยประมาณปี 2008 นะฮะก็คือ 8 ปีที่แล้วนะถ้านับจากวันนี้นะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ผมเนี่ยมีความก้าวหน้านะครับในอาชีพการงาน แล้วก็ ก้าวจากพนักงานเนี่ยหน้าร้านเนี่ยไปสู่การเป็นผู้ช่วยผู้บริหาร แล้วก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ได้เรียนรู้การทำงานมากมาย แล้วมันถึงจุดที่ความรู้เราเนี่ย มันมีมากแล้วเราอยากจะนำมันออกมาเรียกว่าเผยแพร่ ทีนี้เนี่ยนะตอนนั้นผมคิดว่าช่องทางไหนจะเผยแพร่ได้เร็วที่สุด แล้วก็ประหยัดที่สุดก็ไม่พ้นอินเทอร์เน็ต แล้วผมก็เริ่มต้นจากการเขียนบทความนะครับลงในเว็บบอร์ด พอเริ่มเขียนบทความที่มีประโยชน์ปุ๊บปรากฏว่า feedback เนี่ยมันดีมาก แล้วเราก็รู้สึกฟินจริงๆกับการที่เราเอาเนื้อหาที่ในหัวเราเนี่ยมาเขียนเป็นบทความ เราก็มีคนติดตามคนชอบคนขอบคุณ ก็เลยเริ่มเขียนจากนั้นเป็นต้นมา แล้วก็พัฒนาจากเว็บบล็อกไปสู่เว็บไซต์ แล้วก็มีแฟนเพจอะไรต่างๆเป็นต้นครับ หนังสือที่ส่งผลกระทบถึงขั้นที่ว่าเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเส้นทางชีวิตผมก็คือ The Millionaire Messenger นะครับผมซึ่งจะอธิบายให้ฟังก็คือว่าหลังที่ผมเนี่ยเขียนบทความออนไลน์ เริ่มมีเว็บไซต์ เริ่มมีแฟนเพจของตัวเองเนี่ย คือผมก็มีความสุขกับการเขียนแล้วก็มีคนมาติดตามมาชอบมาได้ประโยชน์จากเรา แต่ตอนนั้นเราแค่คิดว่า ถ้าหากว่าเราจะต้องทำแบบนี้เป็นอาชีพหลักเนี่ยเราจะสามารถอยู่ได้ยังไง ในเมื่อมันไม่มีโมเดลรายได้อะไรเกิดขึ้นในตอนนั้น แล้วผมก็พยายามหา โมเดลรายได้หลายช่องทางจนกระทั่งว่า ไปพบกับ ช่องทางอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็น Infopreneur หรือว่าการขายข้อมูลความรู้ แล้วในหนังสือ The Millionaire Messenger ซึ่งเขียนโดย Brendon Burchard เนี่ยเขาให้ข้อมูลให้แนวทางที่เกี่ยวข้องกับอาชีพนี้เป็นจำนวนมาก แล้วผมก็เลยนำนะฮะเนื้อหาแล้วก็ inspiration ที่ได้จากในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมาใช้ในการเริ่มต้นอาชีพ Infopreneur หรือว่าการขายข้อมูลความรู้อย่างจริงจังครับ คือมันแล้วแต่ ว่าเราเนี่ยจะทำ <laughs> แบบไหนทำยังไง ซึ่งอย่างกรณีของผมเองเนี่ย ผมก็เริ่มต้นจากการเป็นนักเขียนนะครับ Product ตัวแรกผมคือเป็น e-book ซึ่งตอนที่ผมทำตอนนี้มันก็ไม่ได้ไส้แห้ง เพราะว่าแนวทางที่ผมทำเนี่ยคือผมทำเป็น e-book ซึ่งมันเร็ว มันประหยัดมาก แล้วผมก็มีการสร้าง ฐานแฟนทำ marketing มาก่อน พอ e-book ออกมาปุ๊บ ผมก็ขายไปที่แฟนคลับของผม แล้วผมก็ได้เงินทันที ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำถูกแนวทางนะฮะ เราประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เราปรับตัวให้ทันกับตลาด เราก็จะไม่ไส้แห้ง แต่เกิดว่าเราอาจจะทำด้วยแนวทางเดิมๆที่วันนี้มันไม่ได้ผลแล้ว เราก็อาจจะไส้แห้งก็ได้ครับ โอเค ก็บทความที่ผมเขียนนะครับผมจะ โฟกัสที่การเขียนในเรื่องของการบริหารธุรกิจ แล้วก็การทำการตลาดออนไลน์ ซึ่งจุดเด่นก็คือว่า เป็นคอนเทนต์เป็นบทความที่นำมาจากประสบการณ์การทำงานจริงๆ แล้วมีการวิเคราะห์เจาะลึก ซึ่งบทความที่เราอาจจะพบได้บ่อยในบ้านเราเนี่ยจะเป็นบทความที่มีเนื้อหาแบบเป็น information คือแบบแค่บอกให้รู้ แล้วก็เป็นบทความที่ ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้ยาวมาก แค่อ่านจบก็รู้แล้วก็จบกันไป เขียนด้วยแนวคิดที่ว่าคนที่อ่านจบจะต้องสามารถนำไปใช้ทำงานได้จริง ฉะนั้นเนี่ยเนื้อหามันจึงลึกและเป็นเทคนิคค่อนข้างเยอะ ครับผม แล้วก็มีความละเอียดลึกซึ้ง มีทั้ง Data สถิติ Case Study ครบถ้วนในแบบที่ว่า หา <laughs> คนที่จะทำแบบนี้ค่อนข้างน้อยครับผม ก็สำหรับคนที่อยากจะเป็นนักเขียนเนี่ยครับผมก็อย่างที่บอกคือผมจะมี แนวกิมมิคอันนึงติดตัวคือว่าคิดได้ทำเลยนะครับผมเมื่อคิดว่าอยากจะเขียน ก็ลงมือเขียนเพียงแต่ว่าโอเคคุณจะเขียนเนี่ยโจทย์คือคุณจะเขียนให้ใครนะครับผมคุณรู้อะไรแล้วคุณจะเขียนให้ใครกลุ่มเป้าหมายคือใครหาตรงนั้นให้เจอ positioning ตัวเองให้ชัดแล้วก็ลงมือเขียน ไม่มีใครที่จะแบบเขียนเก่งตั้งแต่วันแรกนะหลายคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยจะทำอย่างนี้เขียนเก่งๆ ไม่ต้องกังวลคือแค่ลงมือเขียนแล้วก็เรียกว่า keep going อ่ะอย่างสม่ำเสมอแล้วคุณจะเก่งขึ้นเองครับ ครับโอเคก็ตอนนี้เนี่ยผมก็จะมีงานเขียนนะครับผมอยู่ใน Leader Wings นะครับแล้วก็ CEO Blog นอกจากนั้นเนี่ยผมก็จะมีผลิตภัณฑ์ส่วนตัวนะครับผมซึ่งเป็น เรียกว่าเป็นคอร์สนะครับเป็นคอร์สออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับการทำการตลาดนะชื่อว่า How to Win Fan Page นะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในหน้าเว็บไซต์ CEO Blog เช่นกันครับ